วันนี้ทำเกมให้แม่กิฟเล่นนะตามพ่อมาหน่อย
ไปไหมจ้า
ตามพ่อมาหน่อยครับ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโม
โอ้จงช่วยฟิว ได้ไปแล้วสองสอง สองพันสองพันเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับช่อง GN Nunner นะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาร่วมลุ้นกิจกรรมนะครับวันนี้ทำเกมให้แม่กิฟเล่นนะครับคือทุกๆเดือนเนี่ยก็จะแอบให้แม่กิฟบ้างอยู่แล้วนะครับจะเยอะจะน้อยก็แล้วแต่แต่เดือนนี้นะครับจะขอจัดกิจกรรมนะครับให้แม่กิฟลอง ทดสอบเล่นเกมนะครับแล้วก็ลุ้นโบนัสนะครับว่าเดือนนี้เขาจะได้ไปเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเดือนนี้แม่กิฟจะได้เยอะหรือจะน้อยไม่รู้นะครับมาร่วมกันลุ้นกันเลยนะครับ โอเคตอนนี้นะครับถึงเวลาละเดี๋ยวเราแม่กิฟมานั่งกินที่โต๊ะอาหารนะครับเดี๋ยวเราไปเรียกแม่กิฟกันมาดีกว่านะครับเดี๋ยวไปตามตามแม่กิฟมาก่อน แม่กิฟ โอมิน โอมินนี่อยู่หรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่วินนี่อยู่นี่นะคะ
มินี่จ้าจ้ามินี่จ้าจ้า
วินนี่ ไปตามพ่อมาหน่อย
ไปไหมจ้า
ตามพ่อมาหน่อยครับ
ตามพ่อไปไหน มินี่คนสวย
วินนี่วินนี่เดี๋ยวเรา
มินี่ของไหมคะ
ไปถ่ายรูปเล่นกันข้างบน
มินี่มินี่ค่ะ
นี่ นี่มาให้ดู เดือนนี้จะแจกโบนัสพิเศษนะครับแต่ให้ธรรมดามัน ไม่ตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวจะให้แม่กิฟ ร่วมลุ้นกิจกรรมว่าเดือนนี้จะเอาโบนัสจาก GN Nunner ไปได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับอาหารปลาตาซากุระนะครับเดี๋ยวจะให้แม่กิฟลองกินดูว่าแม่กิฟกินได้เยอะหรือเปล่า
อ้าวไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวจะไม่ทำกิจกรรมจะมาดูซิว่าทำอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวดู นี่เดี๋ยวจะให้แม่กิฟนะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กลิ้ง กลิ้งไปนะครับถ้าเกิดได้แบงค์ไหนรับไปเลยแต่ให้กลิ้งแค่สามครั้ง นะครับให้กลิ้งแค่สามครั้งส่วนที่เรียงกันอยู่นะครับเป็นเหรียญนี่คือรางวัลปลอบใจนะครับถ้าหยุดแล้ว แล้วเกิดชนหรือว่าสัมผัสเหรียญไหนก็สามารถรับไปได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูกัน
โอ้โห ยาก
เรามาดูกันจุดแรกนะครับมีอยู่สี่สิบบาทหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทสี่สิบบาท สองร้อยบาท อันนี้ห้าร้อยบาท อันนี้หนึ่งพันบาท อันนี้ห้าร้อยบาทอันนี้สองพันบาทอันนี้ห้าร้อยส่วนอันนี้สามพันนะครับสามพันนี้อยู่ขอบเลยนะครับนี่ ลองดูซินะครับว่าจะทำได้ไหมกติกาเพิ่มเติมนะครับถ้ามันไหลมานะครับเราจะดูจากตรงนี้นะครับตรงกลางถ้ามันไม่ชนแบงค์แบบนี้นะครับไม่โดนแบงค์ก็ถือว่าไม่ได้แต่ถ้ามันอยู่บนแบงค์นะครับก็ถือว่าได้แบงค์นั้นไปโอเคนะครับ อ่ะตอนนี้แม่กิฟก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมหรือยังครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมก็ต้องลุยนะครับให้โอกาสแค่สามครั้งเท่านั้นได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับก็พอนะครับ
อื ม อย่าไม่ใช่มือโยนโบลิ่งกันเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะโยนกันทั้งหมดสามครั้งนะครับเมื่อแม่กิฟพร้อมแล้วนะครับ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโม
โอ้จงช่วยข้าเถิดนะครับอาหารปลา อ่าพร้อมเมื่อพร้อมเราก็โยนครั้งที่หนึ่งเลยนะครับ
สอง
ฟิว ตรงกับ ตรงกับตรงนี้นะครับตรงกับตรงนี้ ได้ไปแล้วสองร้อยนะครับ โอเค ดึงออกเลย
เออมีเสียงเด็กน้อย
ดึงออกไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวไป
จำไว้แล้วกัน
สองร้อยบาท อย่างน้อยก็ได้
มาดูครั้งต่อไปครั้งที่สอง ได้เท่าไหร่ โอ้ตรงกับตรงนี้ได้ไปอีก
ห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับเกือบแล้วอีกนิดเดียวเกือบได้สามพันแล้ว ได้สองร้อยกับห้าร้อยนะครับครั้งสุดท้ายครับครั้งสุดท้าย
แมว ตรงกลางเฉย
ไม่ได้สักอย่างนะครับสรุป ทั้งหมดได้อยู่ เจ็ดร้อยบาทนะครับ
แมว
ได้ไปเจ็ดร้อยบาทนะครับได้ไปแค่เจ็ดร้อยบาท โบนัสครั้ง
ให้วินเนอร์มาแก้ตัวแทนแม่ได้ไหมคะ
อ่ะได้ครับได้ เดี๋ยวขอตัวแทนนะครับพี่วินเนอร์นะครับ วินเนอร์วินเนอร์จะอยู่ข้างบนเลยเหรอ
วินเนอร์
ได้อ่าได้ได้ได้สำหรับเด็กได้นะครับวินเนอร์อีกสามครั้งดูซิจะช่วยแม่ได้แค่ไหน โอ้โห ได้ไปแล้วนะครับอีกหนึ่งพัน แกะให้แม่ก่อน ครับตรงนี้ อ่ะ ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง
วินเนอร์วินเนอร์วินเนอร์เอาแรง
เอ้า
อ้าวตกไปแล้วครั้งที่สองไม่ได้เหลือครั้งสุดท้ายนะครับ
ๆแมว วินเนอร์ตั้งสมาธิก่อน เอาเอานู่นเอามาเยอะๆนะลูก
ครั้งสุดท้ายทำให้ดีๆ ได้อยู่ที่อีกห้าร้อยนะครับ ได้ตรงนี้อีกห้าร้อย
สองพันไม่ใช่หรอ
นะครับนี่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้
สองพัน
อยู่ตรงนี้นะครับ
แมว
ได้ห้าร้อย
พันห้าก็ยังดี
นี่ ได้แล้วนะครับสองแม่ลูกนะครับช่วยกันเล่นเกมนะครับได้รับรางวัลไป หนึ่งพัน สองพัน สองพันสองร้อย บาทนะครับโบนัสสำหรับวันนี้อ่ะมอบให้นะครับ ไม่กิฟนะครับเอาไปทำอะไรดีครับทีนี้
เอาไป เอาไปทำอะไรดีลูก
อืม
เอาไปทำอะไรดีนะ
เอาไปซื้อของ
ซื้อของ
เอาไปซื้อของเข้าบ้านให้วินนี่วินเนอร์เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าเอาเยอะๆนะแล้วเอาเอาเกมให้มันง่ายกว่านี้นิดนึงง่ายกว่านี้นิดนึง ไม่ ได้เป็นคนโยโบลิ่งเก่งแล้วเนี่ย เย
โอเค ได้ไปแล้ว
้
สองสอง สองพันสองพันเท่าไหร่นะครับพี่วินเนอร์
สองพันสองร้อยบาท
สองพัน บาท
สองพันสองร้อยบาทโอเคนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ
บายบาย